เป็นจังหวัดที่ติดชายแดนที่ผ่านมาก็ถูกจับตาเรื่องของปัญหายาเสพติดพอสมควรมาถึงณวันนี้ครับสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับ
สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ด้วยความร่วมมือกันอย่างเนี้ยวันนี้ค่ายเนี้ยไม่ใช่ค่ายสถานที่เนี้ยเป็น1 ใน 4ของจังหวัดบึงกาฬในเรื่องในส่วนที่ไม่ใช่ทางการแพทย์ เรามีตัวของปากคาดมีโซ่พิสัยมีพรเจริญแล้วก็มีตัวอำเภอเมืองที่เป็นตชด.ที่นี้เป็นจุดที่เราสามารถทำให้กลับเอาน้องๆเนี่ยที่มีปัญหากลับคืนสู่สังคมได้โอเคอาจจะไม่ 100% อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะกลับมาบ้างแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าเราได้คนมาเกินครึ่งที่กลับมาเป็นคนที่จะมาพัฒนาบึงกาฬและพัฒนาประเทศไทยตรงนี้มันเป็นการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนก็ต้องขอบคุณทางปปส.ด้วยเพราะว่างบประมาณที่เราได้มาเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยท่านขอไปที่ปปส.
ครับ
ทางปปส.ก็จัดสรรมาให้เราแล้วก็ยังมีทุกอย่างฮะข้อแนะนำข้ออะไรต่างๆที่ปปส.มาช่วยบึงกาฬทำให้วันนี้บึงกาฬสถานการณ์ค่อนข้างจะดีขึ้นครับ
แสดงว่าหลายภาคส่วนก็ร่วมกัน
คือการทำงานเรื่องปราบปรามยาเสพติดมันทำคนเดียวไม่ได้ครับทุกคนต้องทำงานร่วมกันหมดอย่างวันนี้ท่านมาที่สถานที่แห่งนี้ท่านเห็นเดินเดินอยู่เนี่ยมีตั้งแต่อะไรครับท่านสสมาท่านนายกอบจมาอยู่ข้างหลังผมนายแพทย์สาธารณสุขมามีปลัดอำเภอมามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมามีสสจมีเต็มไปหมดเลยครับท่านทุกภาคส่วนคนฝึกอบรมมีแต่เกษตรมีพัฒนาฝีมือแรงงานถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันเนี่ยทำไม่ได้งั้นแต่ถ้าคนสำคัญที่สุดคือใครครับคือครอบครัวคือชุมชนของเขาเพราะว่าคนที่จะบอกว่า เขาจะได้กลับสู่สังคมหรือเปล่าจริงคือชุมชนนะแต่เมื่อกี้ได้เห็นตำรวจเนี่ยเขาสอนวิธีการปฏิเสธ
ครับ
ปฏิเสธยังไงครับที่สุดท้ายเขาเป็นคนใจแข็งพอ
อืม
ใจแข็งพอที่จะกลับไปสู่ชุมชนและชุมชนยอมรับเขาได้
ครับ
อันนี้ครับคือสิ่งสำคัญ
ถ้าวันนี้ยังลูกหลานในหมู่บ้านต่างๆอาจจะยังลังเลว่าอยากจะบำบัดหรือไม่บำบัดดีอยากให้ท่านผู้ว่าได้ฝากถึงกำลังผู้ปกครอง
ไม่ต้องลังเลครับมาได้เลยนะครับมี4ที่นะครับให้ท่านเลือกเลยเพราะว่า8อำเภอของเรานะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไปอำเภอเมืองนะครับมีที่เป็นค่ายตชด.นะครับมีที่ปากคาดที่นี่นะฮะมีที่พรเจริญแล้วก็มีที่โซ่พิสัย
ครับ
ทั้ง4ที่เนี่ยผมว่าเรา120วัน120วันทางผู้ปกครองทางครอบครัวเนี่ยอยากให้มาก่อนแล้วน้องๆเนี่ยถ้ายัง คิดว่ายังไม่มั่นใจมาได้เลยครับผมว่าท่านเข้ามาเดือนแรกท่านก็จะเปลี่ยนใจแล้วแล้วสุดท้ายพอเดือนสุดท้ายเดือนที่4ใช่ไหม ท่านอาจจะเปลี่ยนใจมากวันที่3เนี่ยท่านจะเปลี่ยนใจมากนี่เพราะว่าท่านได้มีงานทำ
ครับ
เป็นงานซึ่งเราคุยกันแล้วว่าถ้าเกิดวันนี้ เข้าโรงงานอาจจะลำบากแต่ถ้าท่านเป็นนายของตัวเองอ่ะท่านสามารถตัดผมได้ท่านสามารถชงกาแฟได้ท่านทำเรื่องเกี่ยวกับเมื่อกี้ทำไม้กวาดทำตัวของพรมเช็ดเท้าอาชีพที่ตัวเองเป็นเจ้าของตัวเองไอ้ความเป็นภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราเป็นคนมีค่าในสังคมนะไม่ใช่คนที่เขาไม่ต้องการเนี่ยนำไปสู่การที่จะแก้ไขปัญหาได้
ครับขอบคุณครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ